เครื่องอบผ้า เก้า กิโล อบผ้านวม เจ็ด ฟุต ไหวไหม มาดูเลย ยัดเข้าไปเลยครับ ผ้าผืนใหญ่มาก อุ้ย ยัดได้ ถ้าผ้านวมต้องโหมดเครื่องนอนนะ เลื่อนมาตรง Heavy ตรงนี้ได้เลย นี่นะ ชุดเครื่องนอน หน้าจอแสดงผลก็จะออโต้ให้นะครับ เราสามารถกดที่สตาร์ทได้เลย ตอนนี้เครื่องเริ่มทำงานแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วผ้าข้างในจะแห้งไหม เหมือนเครื่องจะคำนวณมาแล้วนะฮะว่าผ้านวม เจ็ด ฟุตเนี่ยต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองรอให้ครบ สี่ ชั่วโมงนะ แล้วมาดูกันว่าผ้ามันจะแห้งแบบสนิทไหม พี่ชายผมว่ามันไม่ใช่ สี่ ชั่วโมงแล้ว ผมรอไปเกือบชั่วโมงนะ แต่เวลามันหายไป สาม ชั่วโมง ตอนนี้เหลือ สี่สิบ นาทีแล้ว ผมว่าระบบภายในอ่ะมันคำนวณอัตโนมัตินะครับว่าควรจะอบให้เท่าไหร่ อย่างนี้ก็ง่ายเลย เสร็จแล้วครับมาดูกัน จะแห้งหรือเปล่า อุ่นๆนะ อ่า แห้งนะครับทุกคนเนี่ย แห้งเลย แห้งเลย เอฟเฟกลองแล้วเครื่องอบผ้า เก้า กิโล อบผ้านวม เจ็ด ฟุตประมาณ สอง ชั่วโมงนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ตากแล้วไม่แห้งนะครับ ตากแล้วเหม็นอับ ตากแล้วชื้น อบผ้าทีเดียวจบนะฮะ กำจัดกลิ่น กำจัดแบคทีเรีย ผ้าแห้งด้วย ไม่ต้องตากเลย สนใจไปกดตะกร้าได้เลย